ตอนที่ 1080 หลายปีก่อนหน้านี้ หลินเทียนเคยส่งภาพจิตสัมผัสที่เขาได้ทำลายล้างฐานที่มั่นต่างๆ ของสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่ง ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 4 จนถึงขั้นทำให้สวรรค์ทั้ง 9 ชั้นถึงกับสั่นสะเทือน และส่งผลให้ผู้คนจดจำชื่อของเขาเอาไว้ เพราะตั้งแต่อดีตกาลมาไม่เคยมีใครค้นพบสถานที่ตั้งและฐานที่มั่นแต่ละแห่งของสมาคมนี้ได้เลย แถมยังถูกเด็กหนุ่มประกาศสงคราม ซึ่งนี่มันน่าตกตะลึงเป็นอย่างมาก ทว่าหลังจากที่ผ่านไปได้หลายปี หลินเทียนกลับส่งภาพจิตสัมผัสออกมาอีกครั้ง ซึ่งเป็นภาพที่เขาได้ทำลายฐานที่มั่นอื่นๆ แถมยังฝากถ้อยคำที่ยั่วยุเสมือนดูถูกสมาคมเหล่านี้เป็นอย่างมาก ที่สำคัญคือ หลินเทียนได้ขึ้นมาบนสวรรค์ชั้นที่ 9 แล้ว นี่มันจะไม่ทำให้พวกเขาตกตะลึงได้ยังไงกัน เพราะถึงอย่างไรก็ตาม นี่น่ะ เป็นถึงสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งเลยนะ มันเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นขุมพลังแนวหน้าของสวรรค์ชั้นนี้ จำนวนผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดิที่ตกตายลงด้วยน้ำมือของพวกมันก็มีไม่ใช่น้อยๆ แต่ตอนนี้กลับมีคนกล้าเปิดสงครามกับขุมพลังนี้ พร้อมๆกับยั่วยุถึงสองหน บ้าไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนได้ส่งเสียงออกมา ข่าวเหล่านี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วอย่างรวดเร็ว เสมือนกับว่ามันติดปีก และบินไปทั่วทั้งทวีปอื่นๆ นี่จึงทำให้เกิดเป็นแรงกระเพื่อมเหมือนกับระลอกน้ำ นี่มัน เจ้าหลินเทียนคนนั้นเอาความกล้ามาจากไหนกัน กล้าล่วงเกินสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่งงั้นหรือ นั่นน่ะ พวกมันเคยสังหารจักรพรรดิตั้งหลายคนแล้วนะ อวดดีและบ้าระห่ำเกินไป ผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนได้แต่ส่งเสียงออกมา แน่นอนว่าทางสมาคมเองก็รับรู้ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เจ้าหลินเทียน หาตัวของมันแล้วฆ่ามันให้จงได้ มือสังหารทั้งหลายต่างก็พากันส่งเสียงออกมา ส่งศิษย์ทั้งหลายของแต่ละฐานที่มั่นออกไปหาตัวของมันให้ได้ ส่งตัวผู้อาวุโสที่ 10 ถึง 18 ออกไป และจงนำดวงวิญญาณของมันกลับมาภายในเวลา 3 วัน เสียงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมาจากภายในสถานที่ส่วนลึกอันมืดมิด จนถึงตอนนี้เองที่หลินเทียนได้กลับมายังหลุมพรางของเขา พวกมันได้รับคำเชิญของข้าไปหมดแล้ว ข้าว่าทั้งทวีปกำลังควานหาตัวของข้าอยู่แน่ๆ หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมๆกับส่งแรงกดดันอันทรงพลังออกไปรอบทิศทาง พลางพูดต่อว่า ถึงเวลาที่ข้าจะบอกสถานที่กับพวกมันแล้ว แรงกดดันอันทรงพลังของเขาได้กวาดออกไปรอบทิศทาง และทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันนี้ ต่างก็พากันหันมองมายังทิศทางเดียวกัน กลิ่นอายนี่มัน นี่น่าจะเป็นกลิ่นอายแบบเดียวกันกับที่แผ่ภาพร่างจิตสัมผัสออกมาก่อนหน้านี้ เป็นเจ้าหลินเทียนคนนั้น เขาอยู่ทางนั้นงั้นหรือ ที่นั่นมัน อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายพากันส่งเสียงออกมา เป็นเพราะตอนนี้มือสังหารมากมายได้ออกควานหาตัวของเขาทั่วทั้งทวีป ดังนั้นหลังจากที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเขาแล้ว ต่างก็พากันหันมองออกไปยังทิศทางเดียวกัน ด้วยสายตาที่ดุร้ายเป็นอย่างมาก เสียงพุ่งผ่านอากาศได้ถูกส่งออกมา ขณะที่พวกเขาต่างมุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวกัน หลินเทียนได้ปลดปล่อยกลิ่นอายของเขาอยู่กว่า10 ลมหายใจ ก่อนที่เขาจะเก็บกลิ่นอายของตนกลับไป คาดว่าคงไม่ต้องรอนานแล้วล่ะ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา หลิงหยุนเองก็ได้แต่ผงะไป พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เจ้าหนู เจ้าเปิดเผยกลิ่นอายออกไปแบบนี้ ไม่กลัวว่าจะชักนำจักรพรรดิมางั้นหรือ ระหว่างนั้นมันก็ได้พูดต่อว่า แม้ว่าข่ายอาคมของเจ้าจะแข็งแกร่งมากๆ แต่มันก็ไม่เพียงพอจะรับมือกับจักรพรรดิได้หรอกนะ หากว่าตาแก่ที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโผล่มาแล้วก็ มันได้สวยแน่ๆล่ะ ไอ้โจรหื่น เจ้าไม่มีสมองหรือไง มันเป็นขุมพลังที่แข็งแกร่งของสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งตัวตนระดับจักรพรรดินั้น เทียบเท่ากับตำแหน่งบรรพบุรุษที่จะยื่นมือออกมา เฉพาะตอนที่ขุมพลังของพวกมันกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตเท่านั้น คิดว่ามันจะโผล่หัวออกมา เพียงเพื่อสังหารเด็กหนุ่มเพียงคนเดียวงั้นหรือ นั่นน่ะ จะทำให้พวกมันเสียหน้ามากๆเลยนะ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา หลิงหยุนได้แต่ผงะไป พร้อมจะพูดต่อว่า มันก็จริงแฮะ หลินเทียนยังคงนั่งอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ ด้วยสีหน้าที่ราบเรียบเช่นเคย นี่เป็นสงครามแรกหลังจากที่เขามาถึงสวรรค์ชั้นนี้ เขาได้พูดออกมา จระเข้เบญจธาตุเองก็ได้เสยะยิ้มออกมา แล้วพูดขึ้นมาว่า หวังว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนกึ่งจักรพรรดิมากันเยอะๆนะ หากว่าพวกมันมากันแค่นิดหน่อย ก็น่าเสียดายจริงๆ สถานที่แห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากๆ แถมผิวดินเองก็ยังเป็นสีแดงอมเหลือง สายลมมันอ่อนได้พัดผ่านเข้ามาทำให้เส้นผมสีดำยาวของหลินเทียนที่กำลังนั่งอยู่บนก้อนหินได้ปลิวสวยไปมา ไม่นานเวลาก็ผ่านไปกว่า15 นาที และมันเป็นตอนนี้เองที่มีเสียงพุ่งผ่านอากาศได้ถูกส่งออกมาอย่างรวดเร็ว ขณะที่ปรากฏร่างนับ10ร่าง ซึ่งอัดแน่นไปด้วยจิตสังหารอันเข้มข้น ทั้ง10คนนี้ล้วนแล้วแต่มีสีหน้าที่เย็นชา ขณะจ้องมองมาทางหลินเทียนด้วยสายตาที่ดุร้าย เสียงกระบี่คำรามได้ถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นกระบี่อันทรงพลังได้กวาดเข้าใส่ทางศีรษะของหลินเทียนอย่างไม่ปราณี เขตแดนเจ้าแห่งเต๋าตัวกระจ้อยยังกล้าโผล่หัวออกมาอีกนั่นหรือ มีความกล้าไม่เบานี่จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เพราะมันตระหนักได้ถึงตัวตนของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี หลิงหยุนได้แต่แสดงสีหน้าป่วยๆออกมา พร้อมกับพูดว่า ก็ถึงได้บอกยังไงล่ะ ว่าพวกมันเป็นขุมพลังที่อันตรายมากๆ และแต่ละคนก็ไม่ต่างไปจากเครื่องจักรสังหารเลยก็ว่าได้ เสียงกระบี่คำรามถูกส่งออกมาจากรอบทิศทางคลื่นกระบี่สีเลือดได้พุ่งเข้าใส่ทางศีรษะของหลินเทียนอย่างรวดเร็ว สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ยังคงราบเรียบ ขณะที่เขาโบกมือส่งคลื่นพลังออกไป ฟุบฟุบฟุบ เลือดได้สาดกระจายออกมาจากรอบทิศทาง ขณะที่ร่างกายและดวงวิญญาณของอีกฝ่ายได้แหลกสลายหายไป คนเหล่านี้เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเท่านั้น เมื่ออยู่ต่อหน้าหลินเทียนที่อยู่ในเขตแดนปรินิพพานแล้ว มันก็ไม่ต่างไปจากเศษฝุ่นตามพื้นเลยด้วยซ้ำเพราะเพียงแค่แรงกดดันของเขา ก็เพียงพอจะบดขยี้อีกฝ่าย โดยที่เขาไม่ต้องเคลื่อนไหวให้สิ้นเปลืองพลังแม้แต่น้อย เสียงปี่แตกถูกส่งออกมา ขณะที่ปรากฏร่างหลายร่างขึ้นจากรอบทิศทาง ร่างเหล่านี้สวมชุดคลุมสีดำเอาไว้ พร้อมกับสายตาที่ดุร้าย และมีกลิ่นอายของเขตแดนปรินิพพานอยู่หลายคน